That's wonderful. Pleasure to meet you. I'm your medic.
สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิจ EVA เจ้าเก่านะครับวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Scarlet Blade นะครับหรือว่าเกมอาณาจักรแห่งนมนะฮะดูดิแค่หน้าดาวน์โหลดก็ แหมมันใช้ได้จริงเลยนะฮะลองมันโหลดแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะมันเป็นหน้าดาวน์โหลดตอนใส่รหัสนะฮะรอแป๊บนึงโอ้โหแหมแหลมจริงๆก็เดี๋ยวตอนใส่รหัสผมขอข้ามไปแล้วกันนะฮะนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวตัดไปนะจ๊ะ เอาละครับเมื่อเราใส่รหัสเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ Valkyrie Venus แล้วก็ อะไรอะ Andromeda นะครับ ซึ่งสถานะมันก็อยู่ที่ normal หมดเลยทั้ง3เซิร์ฟเวอร์เลยแต่ที่มันแนะนำให้เราเล่นคือเซิร์ฟเวอร์นี้ครับนะฮะ Valkyrie นะฮะ Enter เข้าไปเลย yes เมื่อเราเข้ามาในครั้งแรกครับมันจะให้เราเลือกฝ่ายครับระหว่าง Royal Guard แล้วก็ Free Knight นะครับก็คือเป็นเหมือนฝ่ายธรรมะและอาธรรมนะครับทั้งตูดทั้งนมเนี่ยมันเงาแวบจริงๆเลยเว้ยโอ้มีจุกมีจุกมีจุกด้วยโอ้โหสุดยอดครับเกมนี้เป็นเกมในฝันของผมเลยนะซึ่งไม่แน่นอนครับมันไม่สามารถเข้าไทยได้นะเนื่องจากมีนมและตูดนั่นเองนะ นมและตูดที่เงางามมันไม่สามารถเข้าไทยได้นะจ๊ะ นอกจากต้องหาอะไรปิดๆนมๆหน่อยนะถึงไม่สามารถเข้าไทยได้ฮะเอาล่ะบ่นมากแล้วเรามาเล่นกันดีกว่าเอาฝ่ายไหนดีฮะ ผมว่าจะเลือกออกแนว dark นิดนึงเอา Free Knight แล้วกันนะ ก็จะมีให้เลือกอยู่6คลาสนะฮะ คลาส Defender คลาสนี้ครับก็เป็นแนวสาย strength นะฮะก็คือแนวเดินบู๊นะฮะแบบว่าพวกอัศวินพวกแนว knight อะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็คือ
Shadow Walker.
Shadow Walker
This stealthy killer prowls the shadows and strikes with more devastating melee attacks than any of her sisters.
ก็ ไอสัตว์ แย่งกูพูดอย่างนี้ก็เป็นแนว พวกแนว assassin นะ ใช้กรงเล็บนั่นเองไงกรงเล็บเลเซอร์นะฮะ มาดูที่ Whipper ครับ
Whipper, a powerful melee fighter with excellent range, this Arcana specializes in brutal AoE skills that chew through packs of foes.
ก็เป็นสายผมว่าน่าจะเป็นสายแนวพวก support หรือว่าพวกแนวมันไม่ support แนวกลางๆนะผมว่านะอันนี้ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะฮะนะ
Punisher, a ranged destroyer. She specializes in blasting away multiple enemies at once from a safe and elegant distance.
นม โอ้โหไอตรงเนี้ย มึงจะติด มึงจะแปะทำไมวะแปะแค่นี้ไอ้เหี้ย ก็นี่ก็ Punisher นะครับก็เป็นสายปืนนั่นเองอะเน้นปืนครับไอตัวข้างหลังเนี่ยไอเห็นไหมข้างหลังเนี่ย Metal Gear เนี่ยคือเป็นร่างแปลงอะเหมือนเราแปลงมันอยู่ในหุ่นยนต์ปุ๊บมันจะอยู่เนี่ยฮะเราจะอยู่นี้นมจะโชว์นี้อลามเลยแล้วก็บังคับหุ่นยนต์นะฮะตรงนี้ครับต่อไปไปดูสายต่อไป Sentinel
Sentinel. Quick as lightning and deceptively non-threatening by design. Most enemies won't know what hit them until it's too late.
Sentinel ก็สายโจมตีไกลๆนะฮะประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็ยังข้อมูลยังไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ผมก็จะมาแคร์เพราะนมมันใหญ่นะฮะ ไม่มีอะไรหรอก มาดู สาย Medic ครับ
Medic, the only Arcana with a healer's touch.
สายนี้ผม ชอบมาก
This battle angel shoulders the responsibility for the lives of her entire party.
ชุดมันโดนใจกูชิบหายไอ้ Medic เนี่ย โอ้โห จริง ๆ เลยฮะ <laughs> อะไรครับโอเค กูจะเล่นสายไหนดีเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยนมโตทั้งนั้น
Defender. She shatters through enemy lines with whirlwind melee skills. A true survivor intent on protecting her allies.
มาถึงแรกครับ ผมก็จะทำตามที่ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่ผมเห็นเกมนี้ตั้งแต่แรกครับ กูเล่นสาย Medic
Medic, the only Arcana with a healer's touch.
ไอ้นี่ก็จะดูนมไปแต่ไม่อ๋อก็มาถึงช่วง เวลาโอ้แม่งมีหัวด้วยเห็นไหมเห็นไหมมีหัวแพมๆอะไรครับ เราก็จะทำการ เกมนี้มันดีอย่างนี้นี่เองเนี่ย ซึ่งไม่สามารถเข้าไทยได้แน่นอนโอ้ดูดูดูเห็นปานเห็นปานด้วยไอ้เหี้ยโอ้ เหี้ยมัวแต่อะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ เรามาเลือกทรงผมกันก่อนครับ หน้าตาโมเอะมากฮะ โอ้โห ผมไม่รู้โรคจิตเพราะผมสีแดงฮะ โอ้โห มีเลือกนม เลือกหน้า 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 เฮ้ยอย่าเพิ่งขยับดิโอ้โห ขอเลือกหน้า เลือกหน้า โอ้โหเยี่ยม มันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะโอ้โหสาวแว่นสาวแว่นใครชอบสาวแว่นก็เลือกได้นะฮะ เฮ้ยเปลี่ยนทรงผมก่อนเปลี่ยนทรงผม ทรงไหน ทรงนี้โอ้โหอย่าเพิ่ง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  ทรงนี้แหละ สาว maid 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 ทรงโตรเย่มาดูทุยลูกตาตาสีอะไรเอ้ยดูตาก่อน ตาสีน้ำเงิน ตาสีแดงครับโอ้โหดูนิดนึงเนี่ยมาดูที่ปากปากเธอปากสีแดงเนี่ยไม่เอาปาก ปากอวบอิ่มนะจุบจุบนะฮะ ต้องซูมไปที่ปากครับซูมที่ปากนะอย่าซูมที่นมซูมเข้าไปซูมเข้าไปโอ้โหซูมได้แค่นี้ แหมเสียดาย อันนี้อะไรวะ อ๋อเมื่อกี้คือการเลือกแบบว่า สำเร็จรูปเลยมั้งอันนี้มันเลือกทรงผมครับนะ ทรงเนี้ยกูชอบทรง อ๋อเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีที่หลังได้ อ้าวงั้นก็เลือกได้เดี๋ยวโอ้โหแรมแรมแรมเป็ด เนี่ยกูชอบอันเนี้ย hair color hair color สีแดงแม่งเลย อ่าฮะ อย่าดูแต่ปานนะฮะอย่าดูแต่ปานนะฮะ โอ้โห ซูมออกไปแล้วโอ้ย มันแหลมจริงๆนี่อะไรอ่ะโอ้ย เย็ดเด้ไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ย มึงโอ้มัน แม่งเอ้ย เรทเกมนี้คืออยู่ที่17บวกนะฮะแต่ผมว่าประเทศไทยคงจะ20บวกกันแหละนะถ้าเกิดเข้ามาที่ประเทศไทยนะฮะ ดูจาก มันแหลมเป็ดนะฮะโอ้ย เอาละ แหมมันขมคองจริงเลย แล้วก็เราจากได้ พูดผิดพูดถูกเลยกูไปเลือกตัวไอ้เชี่ยภาษาไทยเอาอีวาครับผม อีวาได้ไหมอีวาเกียร์ปุ๊บ อีวา อีเหี้ยมึงใช้อยู่แล้วครับ อีวา นี่เกมเมอร์แม่งเบย เกียร์ yes เยี่ยมได้แล้วครับ ฮะโอ้โหมาถึงชุดดำเลยฮะชุดดำสตาร์ทครับ อันนี้เป็นการ first play กันเลยทีเดียวนะฮะ ไม่รู้อีโนอีเนเข้าไปเล่นแม่งเลยนะฮะ ทาง skin จะเยอะ ไอ้ skin เฮีย skill เอ้ยอะไรวะ อ๋อ quest แล้ว ปิดเสียงไหนวะ เสียงลงหน่อยเฮียบังกูปิดดิ เสียง sound background ลงนิดนึงลงนิดนึง เรียบร้อย confirm ฮะ confirm กราฟิก เฮ้ยเราต้องแบบว่า ให้มันสมจริงสำหรับการเกม นมใหญ่อย่างนี้นะฮะต้องสมจริง performance ไม่เอาอ่ะ หัวหมด best เราต้องเอา the best ฮะ the best เราก็แบบ the best เลยฮะ lighting effect 100% ไปเลยครับ นมสะท้อนแสงกันเลยทีเดียว เยี่ยม ฮะ ดูฮะดูเงาตูด โอ้โหมันซูมเข้าไปในนี้เลยเว้ย EVA GAMER นะฮะเฮ้ยกูไปไหนวะ มาถึงเริ่มแรกครับnext next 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 ให้กูมาเอาคุยกับไอ้นี่ครับ
Greetings. I am a sub-AI for Mother who helps manage the ARK project.
พูดมากไอ้สัตว์เอา quest นะฮะ Next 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 complete ได้ skill แล้ว เฮ้ย skill ไอ้ quest ใหม่ next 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 ให้กูไปไหน โอ้เดินได้โอ้โดดโอ้คล้ายๆ C9 เลยครับ กูไปไหนวะ เฮ้ยกูไม่เอา มันน่าจะ ไอ้เหี้ยคุยกับต่างชาติก็ไม่ได้ด้วย คอ อ๋อนี่ครับไปหาคนนี้ครับคลิกได้เลย แล้วมันจะวิ่งไปเองครับ คลิกไปชื่อที่ MB ชื่อ NPC ครับ ชีวิ่ง โอ้ใส่ชุดว่ายน้ำวิ่งกันอย่างนี้เลยนะ โอ้โห ดูกระเบื้องกระเบื้องโอ้โหมันแหลมจริงๆเลยนะเหมาะสำหรับเกมสำหรับชาวหื่นนะฮะใครที่ชอบเล่นแนวหื่นๆก็มาเล่นแนวนี้ได้นะไม่ต้องเล่นเกมคงเกมฮิตหรอกอ๋อที่เขาทำอะไรกันวะ ไม่ไปสนใจฮะ เรามาเอาของฮะ เฮ้ยอาจจะ ใครวะใครวะ โอ้ ทรงโตใช้ได้เลยนะฮะ อันนี้แนวโลลิโลลิหน่อยนะ
Happy to meet you, Arcana. I'm Vera.
โอ้โห ชื่อวีล่าเหรอจ๊ะ แหมมึงเอาอะไรมาปิดนมวะเนี่ย โอ้โหแม่งหื่นได้ใจกูจริงเกมนี้ complete ได้อะไรวะ เอ้าเหี้ยอะไรข้างหลังกูวะ ไปฝึกใช้ใช่ไหมน่ะ target กดแท็บ pick up target enemy อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ่ะกูต้อง ไม่ลองครับ
I like the feel of this weapon in my hand.
ต้องลองครับอย่างนี้ต้อง ลองครับ
An honor to meet you.
ต้องลองครับ ยิงมาบ ยิงมาบ skill สองโอ้โห โอ้มันเฟี้ยวเฟี้ยวอุ้ยตูม ยิง ชาร์จยิงว้า โอ้โหเรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วก็ไปคุยกับเวียร่าต่อครับ
Happy to meet you, Arcana. I'm Vera.
อ่าฮะอ่าฮะ basic training จบแล้ว complete เอาได้ quest ใหม่ครับ คงจะเป็นเรื่อง skill แน่นอนนะฮะ ให้ไปคุยกับลูล่าเหรอ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง Auto Traveling นะฮะ อยู่ที่ Arcana Base นะครับ ตอนนี้เราก็ไปหา ชื่ออะไรลูล่า วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป วิ่งกระตูดสายไหมเอ้ย พึมพึมปั๊มต้องดูหน้าครับ มันกำลังกระแทกกันอยู่ครับ เกิดการ ชนของดาวครับ
Nice to meet you.
โอ้โหนี่ดำใช้ได้เนี่ย
Name's Laura. I handle transfers on the surface.
ดำดีสีไม่ตกนะฮะดำเข้มเหมือนช็อกโกแลตเลยฮะ คุณเห็นนมรสช็อกโกแลตไหมครับ ไอ้สัตว์ เฮ้ยนี่มันเกมเก็บเวลนะเว้ยมือ หื่นอะไรเนี่ย
Nice to meet you. Name's Laura. I handle transfers on the surface.
บ่นมาก แอปเสร็จไปเลยเอาไปหาใคร นี่กูวิ่งไปไหนเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นร้านขายของเปล่าวะ วู้เอาเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปไหนวะ เฮ้ยให้กูไปไหนวะ กูมั่วเว้ย เยี่ยมก็ใช้ได้อยู่นะ Monster level หรือว่าสัตว์เลี้ยงวะสัตว์เลี้ยงมากกว่ามั้งนะ อ๋อสัตว์เลี้ยงครับ อ๋อเลเวลแรกมี1กีบ2กีบ3กีบแล้วก็มีหัวใจโผล่โอ้โห เอาแล้วไง มาถึงบู๊เลยเหรอเนี่ย ใจเย็นนะพี่น้องนะ โหมีผสมภาษาผสมรัสเซียด้วยไอ้เหี้ย อือหือ Complete หืม ชื่อซาติ ให้ทำการฆ่าคิวสเกลเบเทิลบีเทิลเต่าทองเหรอเฮ้ยอันนี้นมใหญ่เสื้อฟ้า โอ้ อู้อย่าซูมอย่าซูมใหญ่อย่าซูมใกล้อย่าซูมใกล้ ดูไกลก็ไม่เห็นนมดูใกล้เอ้ยเต่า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 ยิงเต่า ที่จริงผมก็ชอบเต่านะฮะ เยี่ยมเราฆ่าเต่าไอ้ตัวนึงนะ เต่าน้อยเจ้าตายซะ โอ้โหฮะไม่ฮะไม่ฮะล็อกบัสเตอร์ล็อกบัสเตอร์ เอียงเรียบร้อยครับ level up ครับ Twilight อู้กูต้องมาฆ่า Twilight Sparkle มึงมายิงอะไรแถวนี้วะ Twilight Beetle เราต้องไปหา Twilight Beetle Twilight Beetle อ๋อ Twilight Beetle นะครับ Twilight Beetle ครับ Twilight Beetle อ๋อ ปาบเอาให้โอ้โหแม่งดังจึกเลย Twilight Beetle Twilight Beetle มันเป็นเต่าทองวะ Twilight Beetle เอาไว้ เกมนี้ผมชอบมากครับมีแต่สาวๆไม่มีหนุ่มๆไม่มีดุ้นให้กูเห็นเลย แหลมจริงนะนอกจาก NPC นะ มึงอย่าแกล้งกูฆ่า Twilight Beetle ดิ มันยิ่งมีน้อยอยู่ เฮ้ยเชื่อเฮ้ยเชื่อ อ๋อกด Tab ได้ครับ กด Tab กด Tab เลือก NPC อยู่ใกล้ Twilight Beetle เจ้าตายซะ ชาร์จยิงไปยังเรียบร้อยครับเหลือตัวเหลือ2-3ตัว นะฮะ มีของให้เก็บปะวะ ไม่มีมั้ง ไอ้ทำไมไอ้บีเทิลยิงไม่สนอะกูยิงก่อนนะ ไอ้สัตว์แม่งแย่งกูยิงกูยิงก่อนแหละ ไอ้เหี้ยโดนแจมไอ้สัตว์ มึงอย่ามาคุยกูกูไม่รู้เรื่องหรอก ยิงเลย ทอมไรเดอร์เหี้ยชื่อทอมไรเดอร์สัตว์ Twilight Beetle ฆ่าได้3ตัวแล้วครับ ภารกิจต่อไปฆ่าอีก2ตัว นะฮะ Twilight Beetle ยิงไปเลย ชาร์จยิง โอ้ critical ตายห่าเลย เหยื่องฆ่า เรียบร้อยครับ เยี่ยม quest ขึ้นอีกแล้ว ไป talk to Spiral Wind เอ้ย Spiral Y อ่ะ Spiral Y ไอ้ Tomb Raider ไอ้จัด เฮ้ยมึงร้องอะไรวะเฮ้ย ดูดิมันที่มันร้องอะไรวะใครร้องอะไรวะ ไหน เมื่อกี้กูได้ยินเสียงใครร้อง โอ้โหใครร้องวะ แม่ร้องกระเสาเชียว ยิงก่อนเลยฮะยิงก่อนได้เปรียบครับ ปา ช่องเก็บของกดอะไรวะกดตัว I เหรอนั่นกูว่าแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไอจริงด้วยซิดเลยวะซิด skill ฮะของเหรอ วิ่งไกลเหมือนกันนะเนี่ย ระหว่างทางยิง Twilight Sparkle ก่อน อ่าฮะ อาจจะมี delay บ้างเล็กน้อยถึงปานกลางฮะ โหอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย NPC ตัวนี้ เอา ตรงนี้นะอ๋อ นี่เองฮะ กูต้องมาคุยกับดอกไม้เหรอเนี่ย เยี่ยม คล้องดี อ้าวมี quest ใหม่มาทันที ตัวไหนวะ ต้องไปหาของเหรอ หลบอยู่ตรงเนี้ย อะไรวะเนี่ย ยิงแม่งเลยกูไม่สนนะ อ๋อ เรียบร้อยครับโอ้เก็บเอา3ชิ้นครับ Critical อ่าฮะ เหลือชิ้นหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ผมว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เหมือนกันนะเนื่องจากนมมันใหญ่ อะไร โอ้คอมพีเลยทีเดียวฮะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้กันนะฮะ เดี๋ยวอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมก็เอามาถ่ายให้ดูแล้วกันนะฮะ โอ้ นะจ๊ะนะจ๊ะ หรืออาจจะมีต่อก็ได้ฮะเผื่อผมวิ่งไปเจออะไรเดี๋ยวถ่ายต่อนะ